สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาจัด 10 อันดับจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากที่สุดในประเทศไทย จะมีจังหวัดอะไรกันบ้างนั้น และแต่ละจังหวัดมีจำนวนผู้ติดเชื้อเท่าไหร่ ก็ไปดูกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ล่างคลิปนี้กันเลยนะผม และปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ได้ที่ข้างๆปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 10 กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือจังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ตอนล่าง มีประชากรมากเป็นอันดับ2ของภาคใต้ รองจากนครศรีธรรมราช และมีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของภาคใต้ รองจากสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช มีจังหวัดอยู่ติด กันได้แก่ นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี ยะลา และสตูล และยังมีอาณาเขตติดต่อกันกับรัฐไทยบุรีและรัฐปาริสของประเทศมาเลเซีย ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 2,224 คน ซึ่งก็เป็นอันดับที่ 1 ของภาคใต้เลยครับ อันดับที่ 9 จังหวัดนครปฐม เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย เป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร จังหวัดนี้มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนาน เชื่อว่าเป็นที่ตั้ง เก่าแก่ของเมืองในสมัย ทวาราวดี โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด 2,278 คน อันดับที่ 8 เป็นจังหวัดเชียงใหม่ เป็นจังหวัดหนึ่งใน ภาคเหนือของประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 20,107 ตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศรองมาจากนครราชสีมา มีประชากรราว 1.76 ล้านคน มากเป็นอันดับที่ 5 ของประเทศ ในจำนวนนี้เป็นประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองและชานเมืองราว 960,000 คน ซึ่งจังหวัดนี้นะครับก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ประมาณ 4,104 คน ซึ่งก็เป็นอันดับที่ 1 ของ ภาคเหนือ มาต่อกันด้วยอันดับที่ 7 ครับผม กับจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ได้รับการจัดตั้งขึ้นครั้งล่าสุดตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดสมุทรปราการ นนทบุรี จังหวัดสมุทรสาครและนครนายก เมื่อพ.ศ. 2489 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2489 ซึ่งก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อ 4,592 คน อันดับที่ 6 นะครับ จังหวัดชลบุรี เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย ชุมชนเมืองศูนย์กลางของจังหวัดคือเทศบาลเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่งตั้งอยู่ โดยมีเมืองที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศคือเมืองพัทยา นอกจากด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสำคัญของภาคตะวันออกอย่างมาก ทั้งในด้านพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมต่างๆ โดยจังหวัดนี้นะครับก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนานี้ 5,567 คน มาครึ่งทางกันแล้วนะครับกับอันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานี เป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยเรา เป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศเหนือของกรุงเทพมหานคร เทศบาลที่ตั้งศาลากลางจังหวัดคือเทศบาลเมืองปทุมธานี แต่เทศบาลที่มีประชากรมากที่สุดในจังหวัด คือเทศบาลนครรังสิตตั้งอยู่ในอำเภอธัญบุรี ซึ่งก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 อยู่ 5,792 คน มาต่อกันด้วยอันดับที่ 4 จังหวัดเพชรบุรี เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันตก บ้างก็จัดอยู่ในภาคกลางตอนล่าง ด้านการพยากรณ์อากาศจัดอยู่ภาคใต้ตอนบน มีภูมิประเทศทั้งเป็นที่สูง ติดเทือกเขาและที่ราบชายฝั่งทะเล มักเรียกชื่อสั้นๆว่าเมืองเพชร เดิมเรียกพริบพลี และจากหลักฐานในสมัยพระเจ้า ชัยวรมันที่ 7 ปรากฏชื่อว่า ศรีชัย วัชรปุรา ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ 7,864 คน เหลือ 3 อันดับสุดท้ายแล้วนะครับผม กับอันดับที่ 3 นี้จังหวัด นนทบุรี ซึ่งก็ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยเรา จัดตั้งขึ้นครั้งล่าสุดโดยพระราชบัญญัติจัดตั้ง จังหวัดสมุทรปราการ นนทบุรี สมุทรสาครและนครนายก พุทธศักราช 2489 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2489 ปัจจุบันจังหวัดนนทบุรี จัดเป็นพื้นที่ในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร มีขนาดเนื้อที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 75 ของประเทศรวมกรุงเทพมหานคร แต่มีประชากรหนาแน่นที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งนะครับก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อ 9,143 คน อันดับที่ 2 จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในทิศเหนือ ซึ่งจังหวัดนี้นะครับก็เป็น หนึ่งในจังหวัดที่ตั้งอยู่ในเขตปริมณฑล จังหวัดสมุทรปราการนี้ก็มีเนื้อที่ 1,004 ตารางกิโลเมตร อาณาเขตทิศเหนือติด กับกรุงเทพมหานครและจังหวัดฉะเชิงเทรา ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราทิศใต้จรดอ่าวไทยและทิศตะวันตก ติดต่อกับกรุงเทพมหานคร จังหวัดนี้นะครับก็มี ผู้ติดเชื้อโควิด -19 11,125 คน สุดท้ายครับผมอันดับที่ 1 คงไม่ต้องเดาครับผมว่าเป็นจังหวัดอะไร นั่นก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง เป็นเมืองหลวงและนครที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการปกครอง การศึกษา การคมนาคมขนส่ง การเงินการธนาคาร การพาณิชย์ การสื่อสาร และความเจริญของประเทศ ตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านและ แบ่งเมืองออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งพระนคร และ ฝั่ง ธนบุรี กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งหมด 1,568 ตารางกิโลเมตร มีประชากรตามทะเบียนราษฎรกว่า 6 ล้านคน ทำให้กรุงเทพมหานครจัดเป็นเอกนคร มีผู้กล่าวว่ากรุงเทพมหานครเป็นเอกนครที่สุดในโลก เพราะมีประชากรมากกว่านครที่มีประชากรมากเป็นอันดับ2ถึง 40 เท่า ซึ่งกรุงเทพนี้นะครับก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากกว่าอันดับ2ถึง 5 เท่า นั่นก็คือ 55,789 คนนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปของผมในวันนี้ มีสาระมากน้อยแค่ไหนก็ช่วยกันคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้กันเลยนะผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะผม จะชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ด้านล่างคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะผม ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ช่วยกันกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งได้ที่ข้างๆปุ่ม Subscribe ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผม จะให้ผมช่วยทำคลิปแบบไหนนะผมก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างคลิปนี้กันเลยนะผม เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป